สวัสดีนะครับพวกคนพบกับรายการ The Dark ที่ผมเลยถ่ายมานะแสนนานสุดจะนานนะครับ เพราะว่าไม่เจ๋งไม่เจ๋ง ไม่ต้องถามเพราะใคร นะครับมีอยู่สองรายการที่สักครับ และผมจะไม่เอ่ยชื่อ วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ ของเพื่อนของเพื่อนผมอีกรอบนะครับรู้จักทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้สุดยอด อันนี้ไม่ได้โม้จริงๆ คนอย่างกูหรือโม โอเค ของผมไม่มีอะไรมากนะครับ เครือกาก นะ สเต็กอะไรพวกนี้ นะครับโอ้ยไม่เองเดินอย่างช้า เงียบจุดเงียบเงียบ นะ นี่คือจุดเกิดนะครับแต่ละทางเงิน เดี๋ยวเมื่อกี้เฟล อะไรกิจกรรมเหรอ ที่มันขับดีเจนี่ชัดๆข้าขอกลับก่อนละ เอา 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 เอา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 งงแล้วกูงง อะไรมันเกิดอะไรขึ้น ถ่ายคลิปอยู่กูงงเลย เอาเอาเดี๋ยวพอร์ตมานี่ใช่เอาเอาเอา กูงงเลย ดูนะครับคนในเซิร์ฟเวอร์ซ่องคน เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้ละมั้งเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้เข้า Garena สักอย่างเลย คือกูไม่ได้เข้าแหละ เพราะไม่กูเจ๊งกูเลยไม่คุยกับเพื่อน กูนี่เศร้าใจนะครับ มันดูยังไงว่ากูจะดู อะไร นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เพื่อนผมเชิญมาเล่นนะครับ กูก็ไม่ได้รู้รอบรู้อะไรมากกับเซิร์ฟเวอร์นี้ quest อะ มี quest ที่อะไรบ้างยังไม่รู้เลย นะครับไอ้ไม้พวกนี้เอาไปทำบ้านนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจหรอกกับบ้านกูเป็นยังไงเดี๋ยวกูให้ดูวันหลัง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอามาแลกว่าเพชร อ๋อละปะ โอ้ย Stick of Pass ในตำ กันไฟกันไฟโอ้ย กูเนี่ย ได้เลย นะครับก็จำไว้นะครับตรงนี้คือที่มา quest นะครับไอ้ตรงเนี้ย อะไร quest เหมือนกันเหรอ มัน quest อะไร เอาใน quest อะ ทำไมเลเวลกูอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนต้องสงสัยแน่นอนกูบอกเลย กูไปเอาจาก spawn มาเดี๋ยวกูพาไป อีกรอบนะครับ ที่ผมพูดไม่อยากพอ อยากคุยกับเพื่อนไม่ได้คุยกันนานตั้งเดือนหนึ่ง quest ซอสเอากระดาษกันไฟมาเดี๋ยวไม่เอากระดาษจากไหนวะ โอ้เพชร10 อันอันนี้1 อัน ได้แท่งไม้ในตำนาน โอ้โห เพชรเหรอถ้าจำไม่ผิดบ้านผมมีเพชรอยู่นะครับท่านผู้ชม มันเลยโมจริงๆ จริงๆกูไม่ได้โมเลย สาบานด้วยเกียรติของเดอะดาร์ก พอเกียรติกูก็เหมือนมันมีค่าอะไรเลย นะครับกลับไป นะครับนี่คือ warp zone นะครับกูลืมพามาเลย โซนแต่ละโซนก็มีความแตกต่างนะครับ แต่ผมอยู่โซนไม่รู้โซนอะไรวะ ที่เรากลับพาไปนะครับ โซนไหนวะจะมาดู spawn กันก่อนนะครับ มาดูกันเลย อันนี้เป็นตรงรับของนะครับส่วนที่เหลือกูไม่รู้เลย ที่ <laughs> เหลือคือกูไม่รู้นะครับ แล้วดูรายชื่อแอดมาดูตรงไหนวะ นะครับที่รับของฟรีฟรี เมื่อไอ้ร้านขายของนี้ผมทำไม่เป็น คือผมซื้อของไม่หรือว่านี้ไม่เป็นอ่ะส่วนใหญ่ก็มานั่งหาของ ฮะ800โอ้โห อ๋อมันเขียนชื่อด้วยมีอะไรบ้าง อัน monster egg นี่ไม่บอกเลยนะว่าอะไร ซื้อมาทำหอกอะไรวะไอ้สัส ไม่กูก็มีอยู่แล้ว นะเงินผมยากจนมากเพิ่งฆ่า monster ไปแค่ 2-3 ตัว ได้กระดูกมาเพิ่มบ้านผมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว บ้านผมมันกากง้อยๆครับท่านผู้ชมด่าได้เลยนะครับอยากพิมพ์ด่าอะไรกูจะไม่ห้ามนะครับอย่าด่าว่าบ้านกูหรือน้อง หรืออะไรพวกนี้หรือด่าเซิร์ฟเวอร์นะครับระวังนะครับระวังระวังช่องพูดคุยของท่านสักพักมันจะเกิดเหี้ยอะไรบางอย่างขึ้นทันที <laughs> ไอ้ลูกดาบนี่คืออย่างวะ มันคืออย่างวะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะผมก็เล่นได้แค่2 วัน มันซื้อได้วะ ขายซื้อ ผมไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีอะไรบ้างนะครับต้อง ขอโทษด้วยนะครับเจ้าของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวให้IP ด้าน description นะครับ มันคืออะไรวะ <laughs> กูยังไม่รู้เลย ตัวเพจน่าจะเป็นพวกแร่อะไรพวกนี้นะซื้อหน่อยดีกว่า บ้านกูยิ่งยากจนอยู่ ยากจนนะครับเอามาไฟล์พอดีที่ผมหามาได้ก็ไปเอาจากตัวใจของเฟยนะครับไม่ต้องสนใจว่ากูเอามาได้ไง ส่วนเพชรนี้ก็ทำจากกิจกรรมนะครับกิจกรรมของเมื่อวานนะครับที่ขุดเพชรนะครับ มันน่ายังเหลืออยู่นั่นแหละเพชรเรา กูวิ่งหมดหรือเปล่าวะ <laughs> เริ่มสงสัยแล้วกูวิ่งหมดเปล่า โอ้ขนแกะ ซื้อมานะครับรู้มาไปทำอะไรประดับบ้าน <laughs> ว่าบ้านผมไม่เน้นการอะไรทั้งสิ้นเน้นความสวยงามส่วนเรื่องอะไรพวกนี้ก็ค่อยดูกันทีหลัง นี่ยังไม่เปิดก็กลับไปเลย กูที่กลับหลังเลย นะครับโอ้นี่ที่เฮียนช้าผมจะมาเชนค้าของอยู่พอดีครับ ไอ้เหี้ยเฮียนช้าผิดอัน โน่ โน่ อะไรเนี่ยผมขอโชคลาภเถอะไอ้สาธุ 1 2 3โอมโชคลาภคงหุ่นโชคลาภคงทน ประสิทธิภาพทนทน ไอ้วันนี้บอกโอ้โหนี่นวลไอ้สัส ไอ้ตอนที่กูไม่อยากได้มึงก็เอ้ยไม่เป็นไรยังมีที่คุยกันว่ะ อันนี้กูสนใจอะนุ่มนวลมาดำหอกขอนุ่มนวลเถอะแล้วก็โชคลาภ เจ็ดเค นุ่มนวลหนึ่งมาดำหอก หอกเฮียเลยวะ กูอยากได้นุ่มนวลสาวมากกว่าอี นะครับทำไมท่านผู้ชมต้องสงสัยแน่นอนทำไมกูใส่ชุดเครื่องตัวช่างมันเถอะกูไม่แคร์ ได้เท่านี้กูก็เอาเท่านี้มากลับโฮมกัน บ้านผมจะแบบ ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไอ้เหี้ยเสียงหลอนมาอย่างไกลเลยวะ ไอเสียงซอมบี้ก็คือด้านล่างบ้านคุณอีนี่เองแล้วทำไมท่านผู้ชมต้องสงสัยว่าสร้างอย่างนี้ นั่นไงครับนั่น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 ดูดูดู ดูนะครับดูนะครับ ผมทำที่ราบสูงนะครับเป็นภูเขาไม่ใช่ว่าทำบ้านลอยฟ้านะเฮ้ยอย่ามาแบนกู เดี๋ยวบ้านลอยฟ้า ดูดิดูดูดิ บ้านลอยฟ้านะไม่ใช่บ้านลอยฟ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่บ้านลอยฟ้าแน่นอนบ้านลอยฟ้ามันต้องสูงขึ้นไปอีกเท่ากับก้อนเมฆอันนี้ไม่ใช่บ้านลอยฟ้าแน่นอน รู้มาทำไม เนี่ย เฉาะหน้าไม่ ยิงธนู ไอ้ไฟยิงผิดตัว ไอ้ตรงน้ำแข็งนั้นผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับสงสัยกูเห็นตาฝาดไปเอง กลับมาโฮมใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังบ้านว่ามันมีเหี้ยอะไรบ้างไอ้เหี้ย แม่งของเราเต็มตัวเลย นะครับนี่โพนะครับโพ2อันนะครับส่วนที่ครูใช้ก็อยู่ก็คือโพเพชรนะครับ30บล็อกคุณเลยต้องสร้างกว้างๆนะครับ จบได้แค่นี้ไอ้สัตว์เอ้ย นะครับบ้านผมนี่ใหญ่ใหญ่นะครับจนกว่า ไอ้ที่จริงกว่ากูจะปูพื้นหินหมดนะครับต้องให้คน2คนมาช่วยเลยนะครับกูกับพี่แล้วกะ มานั่งช่วยกัน ช่วยกันปูพื้นมั้ย ไม่รู้ว่าใครไม่ช่วยแล้วกูลืมแล้ว นะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมนะครับขอพูดไว้เลยนะ เดี๋ยวนะ ไอ้ชิบหายนะไอ้เหี้ย หมาไม่อยู่ไหนวะ หมากูกับแม่บี้แล้วไก่อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย หายกูโดนดีแน่วะ เอ้ยอยู่ตรงนี้โอ้ยปลอดภัย โอ้ยแมวพี่เดียวกาเขาโตเลยครับดูหน้าตาแมวนะครับ กดอะไรไม่ได้เลยแมวพี่เดียวกาไม่ใช่แต่หมาผมเนี่ยทั้งหมดนะหมากูเนี่ยหมากูทั้งหมด ไอ้เหี้ยลูกพ่ออย่าไปได้ตรงนั้นลูกอย่าไปได้ตรงนั้นลูก คือใครตีผมในบ้านนะครับกรุณาระวังหมานะครับเพราะผมจะย้ายหมาเข้าไปในบ้านแล้วรวมทั้งแมวด้วย แล้วมึงก็อย่าไปยุ่งข้างในกับตรงนั้นกับตรงที่กูนะ ครับแต่วันนี้ก็มาตั้งทัวร์เซิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับเซิร์ฟก็ค่อนข้างที่ว่าจะใช้ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ กูจะไม่มีการโปรโมทอะไรมาทั้งสิ้นแล้วของที่กูได้ดูเนี่ยเพจผม11กูไม่ได้ใช้สูตรโกงนะกูพูดก่อน มาจากกิจกรรมเมื่อวานถามได้เลยถามพี่เรากาเขาได้เลยกิจกรรม ถามวันในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเมื่อวานมีกิจกรรม มันอยู่ไหนวะนั่นนะไป นะครับส่วนของบางส่วนผมก็หามาเองเกือบหมดนะครับ โอ้เธอมาหามาเอง การหาของมันยากลำบากเหลือเกินบางทีกูก็เกือบตายหาตายเลยอีกรอบเลย มันน่าเศร้านะครับมันน่าเศร้า โอ้ยอีกเหี้ย เดี๋ยวได้ผมสงสัยทำไมมึงใช้ดาบเหล็กแต่ไม่ใช่ดาบเพชร มึงถามกูอย่างนี้มึงโดนดีนี่ รู้ไหมทำไม กูไม่ แถมอินชาร์จมาด้วย กูจะไม่เปิดเผยประวัติตัวเองมากสักเท่าไหร่หรอก ถามอีกาโรบอสอีโน อะไร ขอบคุณมากโอ้โห โอ้โหไอ้เป็ดเอ้ย รีบใส่ก่อนเลยอะ มันพาแอปเปิลทองมาด้วยสินะ นี่มันการแกล้งกูหรือเปล่า กูกลับโคหมดแป๊บ กูนี่กลับโฮมเลย ไปไหนไม่ได้ด้วยโอ้โหนี่มัน ตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงไปเอาแอปเปิลทองมาก่อน โอ้ยไม่มีการซ้อมต่ออีกด้วย โอ้นี่เก็บกล่องเลย อยู่ไหนวะแอปเปิลทองนี่กูพร้อมที่จะใส่มึงแล้วล่ะ กูจะแดกแอปเปิลทอง แล้วเราใส่มึง แดกแดกแล้วกู เล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ย มันชุดบ้าบอโคตรแตกแล้ว โอ้ยเจ้าของชุดอยู่ไหนวะเนี่ยเอางงเลยงงเลย ถอดทิ้งแม่ง โอ้ย โอ้ยกว่าแม่งจะได้ ไอ้เหี้ย มึงถามกูก่อนไหมว่ากูพร้อมกล้าใส่ไอ้เหี้ย แม่งเล่นเอาสักกูกับตาย ได้กี่อันวะ4เองเหรอ ไม่คุ้มว่ะ ได้ชุดเกาะดีกว่า ไม่ มันไม่พอซาร่ามันไม่พอ ใครจะดีอ่ะกูเนี่ย กูโปรโมทเซิร์ฟแล้วเว้ยไม่ใช่มาทำเหี้ยอะไร ไอ้เป็ดนี่ แม่งอะไรวะกูจะมาดังแรกของโอ้ยไม่ โอ้ยกูเพลีย มัน แอม ผมมีแค่4ใบนะกันไฟด้วยนะ แม่อวดกูอ่ะกูอวดกับ แอปเปิลทองเนี่ย ไม่โกงไม่โกง แม่งจะซื้อเดี๋ยวเอากางเกงกับอันนี้ไง <laughs> อยากได้อยากได้ มันของดีมันของดีส่วนที่แล้วคือกากหมดของกู เขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรซาร่า นะครับเดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปอย่าง อลังการงานสร้างก่อนตรงนั้นได้ปะ เออตรงนั้นแหละตรงนั้นอะไรฮะผมทำอะไร ผมทำอะไรผิดเลยครับ เอาที่ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเล่นกระตุกเลยเฮ้ยโอ้ไก่ ธนูสอย คีปี้ เจอนี่ไปเจอนี่ไป เนี่ยพา monster ตังไปซื้อของนะครับ อย่าต้องหาที่ปิดคลิปดีๆแล้วก็ตอบป๊อปปี้อะไรมันเนี่ยไม่ต้องรับตอบที่อะไรแต่กูพูดไปอย่างนั้นแหละ เกวีตันเกวีตันเกวีตัน เกวีตัน นะครับประสิทธิภาพของเกาะผมก็ ค่อนข้างเจม อย่างนั้นแหละ เอาที่ปิดคลิปตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้แหละตรงนี้เยอะๆโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บดอกแล้ว ไม่รู้ของเขตใครขอปิดคลิปอย่างดีก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยปิดคลิปโคตรเหี้ยมากเลยนะครับขอจบเพียงรายการแก